สวัสดีครับผมณัฐพลนะครับฝ่ายขายนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำรถ Mazda สองนะครับรุ่น หนึ่งจุดสาม C นะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะครับศูนย์บาทหรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะครับใครสนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำรถรีวิวนะครับภายนอกภายในให้ทุกคนทราบนะครับยังไงก็เราไปชมตัวรถอย่างละเอียดกันเลยนะครับ
สำหรับรีโมทนะครับในรุ่น C เนี่ยจะได้รีโมทแบบกันขโมยแบบ keyless แล้วนะครับ ตัวรีโมทเนี่ยสามารถกดเปิดที่ฝาท้ายได้ด้วยนะครับ เป็นสวิตช์กุญแจนะครับ สามารถกดที่รีโมทนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดให้ทันทีครับ สำหรับภายนอกในรุ่น C นะครับ จะเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบห้า นิ้ว ตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสี รมดำนะครับ แต่ว่าจะอ่อนกว่าในรุ่น เอส แอล นะครับ รุ่นจะอ่อนกว่าในรุ่นรองท็อปนะครับสีล้อแม็กเนี่ยจะคล้ายๆในรุ่น เอส พี นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ เอ่อ แอล อี ดี นะครับ ปรับสูงต่ำนะครับ ตัวนี้จะมี Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าไฟท้าย ดูภายนอกนะครับ ค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาในราคา ตัว C นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูแล้วเหมือนตัวท็อปนะครับ เพียงแต่ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะไม่มีสำหรับในรุ่น C แต่มีตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะครับ ดูแล้วตัว C เนี่ยภายนอกเนี่ยสวยงามและคุ้มค่านะครับ คุ้มราคานะครับ ใช้เงินออกรถก็น้อยนะครับ ภายนอกยังสวยอีกนะครับ สีแดงนี้เป็นสีแดงพิเศษนะครับ เอ่อจะต้องเพิ่มราคาสีนะครับ หมื่นสองพัน บาท ส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ในรุ่น สี่ ประตูเนี่ยเบาะท้ายค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะครับ จะคล้ายๆในรุ่น ห้า ประตูนะครับ เบาะสามารถพับได้นะครับสำหรับในรุ่น สี่ ประตู การพับเบาะนะครับ ดึงสลักตรงนี้ครับ แต่เราจะมาดูตัวยางอะไหล่นะครับ ตัวยางอะไหล่เนี่ยตัว Mazda สอง จะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่ การพับเบาะก็ง่ายๆนะครับ กดสลักขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการดึง จากข้างในรถนะครับ ก็สามารถพับเบาะได้ สี่สิบหกสิบ นะครับ ตัว C จะเป็นเบาะผ้านะครับ ภายในกว้างนะครับ ในรุ่น สี่ ประตูท้ายก็ สามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวน้ำมันนะครับ เหมือนเดิมครับ รองรับน้ำมันนะครับสูงสุดนะครับ อี ยี่สิบ นะครับ จะเติมโซฮอลเก้าสิบเอ็ด ไม่ได้อย่างเดียวนะครับสำหรับในรุ่น Mazda สอง นะครับ ย้ำนะครับ เติมโซฮอลเก้าสิบห้า นะครับ อี ยี่สิบ นะครับ ยกเว้น เก้าสิบเอ็ด ที่ไม่สามารถเติมได้ ด้านท้ายรถนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ พร้อมกล้องมองภาพด้านหลังนะครับ ไฟท้ายค่อนข้างสวยนะครับในรุ่น C สำหรับตัวเบาะนะครับ จะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ สลับสีน้ำตาลสลับดำนะครับ เป็น manual นะครับ เบาะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ แอร์เป็นแบบ auto ค่อนข้างที่ออปชันค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับสำหรับในรุ่น C นะครับในราคาขนาดนี้ครับ สำหรับรถ Mazda สอง นะครับ มีตัว center นะครับ สามารถควบคุมหน้าจอได้ เกียร์เป็นแบบ หก speed นะครับ พร้อม manual mode ตัวหน้าจอนะครับ จะรองรับนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ อันนี้ต้องเสียบสายนะครับ การใช้งานนะครับ ตัว Map ตัวแผนที่ใช้งานง่ายนะครับ หน้าจอขึ้นมาแล้วดูดูสบายตานะครับ ดูสวยงามนี่ครับ เป็น map ของตัวเอ่อ Apple CarPlay นะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างตัว Apple CarPlay ให้ดูก่อนนะครับ หน้าจอ รองรับนะครับ Android Auto ด้วยนะครับ ดูครับ ใช้งานง่ายนะครับ ดูหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยกด map ค่อนข้างง่าย ตัว Kevlar นะครับ ตัวหน้าจอแบบ Kevlar ตัวนี้จะมีบลูทูธให้ด้วยครับ สำหรับในรถ Mazda สอง ไฟหน้านะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบ auto ทั้งหมดแล้วนะครับ เพียงแต่ตัว C เนี่ยจะไม่มีตัวเอ่อ Cruise Control ครับ ตัวนี้มี iStop นะครับ ระบบ Traction Control นะครับ สำหรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะครับ auto คนขับ สำหรับตัวหน้าจอครับ ตัวรุ่น C เนี่ยจะมีกล้องมองภาพด้านหลังให้แล้วนะครับสำหรับโปร Mazda สอง นะครับ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะครับ ฟรีชุดแต่งหรือเบาะหนังนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รูปรถนะครับ หรือเบาะหนังหรือชุดแต่งนะครับ ก็ทักไลน์มาหาผมได้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมรับทุกอาชีพนะครับ ในรุ่น C Option สเปคค่อนข้างครบนะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับ มีไม่มากนะครับสำหรับโปรนี้ ยังไงก็ทักไลน์มาหาผมได้นะครับ ผมทักเอ่อผมรับทุกอาชีพนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับ ยังไงก็สนใจนะครับ แอดไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ